สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมา เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับวันก่อนก็ใส่ไปแล้วก็หลุด เข้าซี่นะครับแล้วก็หัก โอเคครับอันตอนแรกเราต้องถอดอันนี้มาก่อนนะครับ โดยใช้ บล็อก ใครมีประแจเบอร์สิบสองก็ได้นะครับ นี่ครับ บล็อกที่ใช้ก็จะเป็นบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ขันมาเลย ขันออกนะครับ แป๊บนะครับแต่ผมถอดแบบ นี่ครับหลังจากถอดน็อตออกแล้ว เราก็จะทำการถอดตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับเบอร์แปดนะครับ ถอดออกมาเลยครับแล้วก็ โอ้ไม่ได้ใช้นานเลยครับ ก็ผมก็จะใส่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ด้านในนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านนอกครับดูที่ เงี่ยงอันนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ผมขออนุญาตใส่แป๊บ นี่ครับหลังจากที่ใส่ได้แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะประกบ เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ยากหน่อยครับ แป๊บนะครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ผมก็ต้องมาไล่ ลูกสูบปั๊มนะครับ เออไล่ไปเรื่อยๆจนมันแข็งนะครับ นี่ครับ อย่าลืมขันน็อตเบอร์นี้นะครับนี่ครับตัวนี้ ลองไล่ปั๊มนะครับ ตอนนี้ มันไม่แข็งนะ ผมก็จะทำการ แบบนี้นะครับ คนเดียวลำบาก นี่นะ น้ำมันน่าจะไม่ลง นิด นี่น้ำมันออกแล้ว น้ำมันออกแล้วขันก็ออกแล้ว แน่นเลยครับ ไล่ไปจนแข็งแล้ว